นะครับ สวัสดีทุกสวัสดีทุกทุกท่าน ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง นี่ลุงเหน่งเดินเข้ามาในสวนแล้ว มาหาอะไรกินหน่อย <laughs> ไม่ใช่ มาหาเหยื่อกุ้งฝอย ไม่รู้จะมีหรือเปล่า โดนเขาตัดตอนไปหมดแล้ว อืม อืม ในสวนน้ำแห้งหมดเลยไหม ไม่รู้มีใครมาคนไปยัง ถ้าทางเหมือนยังแฮะ น่าจะมีหรอก มีกระป๋องมีที่ช้อน หนึ่งช้อนอย่างเงี้ย อุ้ย ใช้มือเดียวมันจะได้ไหมเนี่ย หลุดมืออีกเอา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 ปลาปลา ปลาช่อนติดเฉย นั่น เออดูปลาช่อนติดเฉยเลยอะ <laughs> เออมาได้ไงเนี่ย โอ้โห ดู ช้อนมั่วๆปลาช่อนติดเฉยเลย จะเอากุ้งฝอยเนี่ยอย่างเงี้ย เอาไปตกกุ้งแม่น้ำ นี่มีปลาไอ้นี่ด้วย ลูก ลูกปลาพวกปลาตะเพียน ลูกปลาตะเพียนปลาอะไรเนี่ย นี่เพื่อน ไอ้มอก นี่ไหม ช่อนให้ช่อนออกไปแล้ว เดี๋ยวเก็บกุ้งก่อน ไม่เอาหรอกปลา สารมันเราไม่ได้ตั้งใจมาเอาปลา ตั้งใจมาเอากุ้งฝอย อะไรกันเนี่ย พวกเราเนี่ยมาใหม่กันเยอะแยะเนี่ย ลูกใคร ลูกใครงอกงอก ไอ้นี่ไอ้น่ากลัวนี่ไอ้น่ากลัว <laughs> มันใช่ นู่นอะไรนะ อาจจะไปแล้ว อึ๊บอ้าว ไม่ต้องดิ้นอ่ะอาจจะปล่อยเองอ่ะ ชึบ ไปลงน้ำไป ตัวกำลังดีเลยเนี่ย เอาลงไปลากลากเดี๋ยวมันก็ติดแล้วเนี่ย นี่ติดมาหลายตัวเนี่ยนะ เราใช้ไม่เยอะไง สามสิบสี่สิบตัวพอ ขี้เลนมันเยอะ ขี้เลนขี้ตม นี่เราก็ลากลากนี่แหละ ถ่ายไปด้วยลากไปด้วย ไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่ แล้วก็จะสะบัดสะบัดเงี้ยเอาขี้เลนออก ไม่รู้มีตัวป่ะ หนึ่ง สอง ไม่ค่อยมีเดี๋ยวนี้มันหากันบ่อยหากัน สามสี่ตัว หากันทุกวัน หามันไม่ได้หาแบบลุงเหน่งหาด้วย มันลงไปกั้น รอยมันกั้นเห็นปะ มันกั้นแล้วก็คน อย่างนั้นอาจจะทำให้กุ้งหนีหมด เพราะมันเหม็นขี้ดินไง เหม็นขี้เลนขี้ตมนี่แหละ มันก็จะพากันหนี หลายวันละกว่าจะเข้า นี่ก็แสดงว่าเพิ่งเริ่มเข้ามา หากันเยอะหากันบ่อย กุ้งเพิ่งเริ่มเข้า อ่าโอเคได้แค่นี้พอแล้ว น่าจะ สามสิบกว่าตัว แค่นี้ก็พอตกแล้วไปไปตกกุ้งกันอันนี้เอาไว้ตกนางลอย